โฆษกกระทรวงแรงงานครับได้มีการเปิดเผยว่าได้มีการมอบชุดเครื่องมือทำมาหากินให้แก่ผู้ผ่านการอบรมในโครงการทักษะแรงงานนอกระบบให้สอดคล้องกับความสามารถเฉพาะตัวครับ นายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์ครับโฆษกกระทรวงแรงงานครับเป็นประธานพิธีมอบเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึกหรือเขาเอ่นว่าชุดเครื่องมือทำมาหากินครับได้มอบให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมโครงการพัฒนาทักษะแรงงานนอกระบบให้สอดคล้องกับความสามารถเฉพาะบุคคลเพื่อประกอบอาชีพอย่างเช่นหลักสูตรการเฮ็ดขนมฟิวชั่น
อืม
นะครับก็เป็นหลักสูตรใหม่ส่งเสริมเอาเทคโนโลยีเข้ามาเอานวัตกรรมเข้ามาเสริมนะครับแล้วก็เจาะกลุ่มลงไปมีผู้ผ่านการอบรมทั้งหมดยี่สิบคนครับหลักสูตรการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์จากผ้าเพื่อการพาณิชย์ผู้ผ่านการฝึกอบรมสี่สิบคนโดยมีนายวิรัตเข้าไปครับนายวิระ
ค่ะ
อุ่นอกครับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานยี่สิบสองนครศรีธรรมราชนะครับได้กล่าวรายงานและก็มีคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นร่วมต้อนรับและก็มอบร่วมพิธีมอบเครื่องมือพื้นฐานของชุดฝึกนั่นเองซึ่งการมอบเท่านี้ก็อยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านทาหินหมู่ที่สิบตำบลเปลี่ยนอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองเอามาบอกมากล่าวเพราะมันหยังนี่คือโครงการดีๆสำหรับผู้ที่สนใจอยากพัฒนาฝึกอาชีพเพราะว่าทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานในแต่ละพื้นที่เพื่อจะมีโครงการดีๆแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืม